โห ทำไมนะ ถามจริง แมปแม่ คือวันนี้มันเป็นวันพิเศษของ แมปหรือวันเกิดของคนสร้างเกม
ตอนพ่อพูดเสียงมันเข้าไปหรือเปล่า
ไม่แล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้คือเข้าใจแล้ว เออเออเออ
ทำไมเป็นฝ้าๆงั้น
นี่ไงเต้นเนี่ย
แดนเหรอแดนการเด้นแดน
ใช่ ใช่การเต้นแดนซ์ วันเกิด วู้วู้ปึ้มปึ้มตื้อดื้อดื้อ ฉลองหนึ่งพันล้านเหรียญของผม หรือว่านะมันฉลองผมวะเนี่ย ที่มันเกิดอย่างนี้ตลอดมันฉลองผมวะเนี่ย โคตรสนุกอะ คือรอบที่แล้วก็ อู อี อา เยอะกัง V V I หนึ่งจุดสี่เก้า V We need to beat หนึ่งสิบห้าจุดสาม We can do it I can we with it อะไรสักอย่างนี่แหละแต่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  คือรอบที่แล้วคือเมื่อกี้เลยอ่ะ อุยอ้ายอ่ะมาติดสองรอบ อุยอ้ายรอบในคลิปนี้จะมาอีกเปล่าผมถามจริงจะมาอีกไหม อุยอ้า ถ้ามีนี่โชว์กันในคลิปเลยไม่ต้องไปโชว์กันในคลิปอื่นแล้วตอนนี้ มามาอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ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  No, we must it. Golden Nut Default สี เฮ้ยอะไรเต้นอยู่แม่ ไม่ ไม่
กินข้าวอะไรอ่ะ
ไม่รู้
แม่กับ
โอ๊ยหาย
มา
เชียว ไอ้อะไรทำไมมันแวบอยู่ ไอ บอกแล้วมันต้องมา ไออุ้ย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 ไอ อุ้ยไอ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  อุ้ยไอ อุ้ยไอปรึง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 ไอ อุ้ยไอ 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 อุ้ยไออุ้ยไออุ้ยไอ โอ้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 ไอ ไอ อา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 อุ้ยไออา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  ไออาอา ไออาอา อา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  อูอีไอ อูอีไอ อูไอ โอโอโอ อูอีไอ อูอูอูไอ ไอ เรียบร้อย เป็นไงกับความบันเทิงเมื่อกี้ โอ้โห อยากให้มีอย่างนี้ตลอดไปอ่ะ คนแอมเบอร์ What ผมบอกแล้วพระเจ้า restock มา พระเจ้า pepper อีกหนึ่ง มีอะไรอีกไหม พักโค อีกอย่าง อีกอย่างไหม ขอกรุณา ขึ้นศาลถ้าไม่มี ถ้าไม่มีอะไรอีกขึ้นศาลนะ ไม่มีมาขึ้นศาลด้วยกันเลยเจ้าของเกม อันนี้คือบลัด บลับบลับบลับ ฉลองกันมันก็ต้องอย่างนี้ดิโหย ฉลองมันก็ต้องอย่างนี้ดิมันก็ต้องมีผลผลิตใหม่ๆมา เออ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  เออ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 ตาตาตาเธอเธอแบบเลย It's alright gravity so right so right I got the What thing was that? We saw what they got a day on a day. I we are I want to see you why you today. I I what I say guy. Uh, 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 what what the thing go to find the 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 X Y Z W F no what so the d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  Wait a minute, da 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 da.
O O O this call no O O D call what are they the road O O E O O O E O O O L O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  what is called with the C R C อะไรโอ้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 เอเรบีจาโก เออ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 เรียบร้อย โอเค ไปขายกันดีกว่า จบเพลงแล้ว มีอุยอ้ายมาอีกไหมอุยอ้ายอยากอยากลองหน่อย อยากลองหน่อยสามล้านเลยนายนะ สามล้านเลย สามล้านเลยนะโหมัสตูม เห็ด โตเร็วมากนี่และแอมเบอร์ สภาพดูออกดูมันออกมา สีเขียวอย่างนี้เนี่ยนะ บีสแวมเอ็กคริงเฮ้ย ผล V เหรอ B B B เฮ้ย อันไหนเหรอ sugar apple เอาเอ้ย เมื่อกี้มันออกเลยเหรอ อะไรอ่ะ เฮ้ย มันแจกคุกกี้ เอาจริงดิ แจกคุกกี้ เฮ้ย ของแท้ sugar ออกมานะแต่ต้องดูก่อนว่ากี่บาท อันนี้คือ bubble เนี่ย ซื้อเยอะแล้ว คือมันใน airdrop ไอ้คุกกี้ให้เหรอ ฮะ เนี่ยคุกกี้มีสองตัว ลบไอ้ตัวนี้ออกแล้วกัน pick up pollinate ไหนดีอะแป๊บนึงพิมพ์ไม่ถูกอันนี้เลย ไม่โดน pick up เลย โอเค เอา pick up ตัวนี้ นายเก้า ตัวนี้เข้าไป อย่าเพิ่งเต็ม เคคือโอ้ยตอนนี้ก็คือมันกันจนจบเพลงนะ จบเพลงเรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยเลย ได้เวลาเป็นปั่นไฟ ไม่ใช่ปั่นไฟ <laughs> ปั่นไฟ โคตรตลก <laughs> ปั่นไฟ มีปั่นไฟด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันมีอันช็อกด้วยนะคนกี้เห็นอยู่ เห็ดช็อก มัสอันนี้มัสตูมมีหกเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็คือดูวิวของนี่นะ แอมเบอร์อีกแล้วเหรอ ก็คือ fruit อะไรอะจะค่อยไปนี่กันนะ คุกกี้อะเหรอ fruit cookie จริงดิ ผลผลิตคุกกี้ แล้วเดี๋ยวนะ คือมันมีไอ sugar apple ออกใหม่ ตอนนี้คือรู้ล่วงหน้าแล้วแหละ รู้แล้ว แล้วดูสภาพไอ้ตัวนี้ดิ เดินอย่างกับ โอ้โห เดินอย่างกับใคร เดินอย่างกับเป็ดอะ เดินอย่างกับเป็ด ดูดิ ว่ามันจะมีของพิเศษพิเศษออกมาไหม pollinate อะเหรอ ขอให้ผลใหญ่ๆ ตอนนี้คือ pollinate นะ เน้นแต่ pollinate มันอยู่ข้างบน นี่คือคุกกี้ กี้นะ คุกกี้ ไม่รู้ว่าอันไหน แต่ตอนนี้คือรวยกันทั้งสวนอะคือบอกเลยว่ารอบเนี้ย พวกเพื่อนไม่รอดแน่ ถึงแม้พวกเพื่อนจะมีหมื่นล้านแสนล้าน support อะไรอะ support เหรอ ถึงแม้ ถึงแม้ว่าเพื่อนจะมีหมื่นล้านแสนล้านก็สู้ ก็สู้สวนผมไม่ได้หรอก เอ้ยไม่ขาย ไม่ขาย เอ้ย ไม่ขาย มันสู้ไม่ผมไม่ได้หรอก เพราะว่าผมมีทั้ง ผมอยู่ในเซิร์ฟวีตรงนี้ มี shop เหรอ ปวดคอเลยเนี่ยตอนนี้ นี่ก็คือ หนึ่ง billion โอ้ไม่พออ่ะ มาอีกแล้วเหรอ ไม่อุนี่ไออุยไอ ไม่อุยไอ ไออุยไออุยไอ ไออุยไอ ไออุยไอ อุยไอ ไออุยไอปลุงปลุง สี่สี่รอบ สี่รอบติด อุยไอ ไอ cutting เหรออุย อุยอุยไออุยไออุยไอ อุยไออู อุยไอ อุยไอ ไอโอไอโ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 อ โอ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 อะอะอะอูอู เอออะฮะฮะอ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 ะ อะอะอะไอไออะอะ อะไออะอะอูอูอูโอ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  โอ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  โอ้ยไอ ปลึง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 อุ้ยไอ อืมอืมอืม อุ้ยไอ เรียบร้อยที่เดิม อันนี้คือติดดิสคอเมียนหนึ่งที่ติด pollinate อันนี้ แป๊บนึงนะ เอาไปขายดีไหมเนี่ย ลองถามราคาเขาก่อนก็ได้ ไม่เป็นไร เผื่อจะได้พันล้านก็ขายไป หกหมื่นแปดเหรอ โห ไม่แฟร์ ตอนนี้คือจะปิดรับไอ้นี่แล้วนะ อย่าโอเคโชคดีไป ไอ้มี pollinate นึง มันจะมีเหตุการณ์ซ้ำไหมเนี่ย เดี๋ยวกลับบ้านก่อน ไม่ดิต้องมาเอานี้ไปให้น้ำผึ้งตัวนั้นน้ำผึ้งน้ำผึ้ง <laughs> น้ำผึ้ง น้ำผึ้งหนูหายไปไหนเฮ้ยแล้วพวกผึ้งมาต่อยทำไมเนี่ย ตอนนี้อู่เหลืออีกหกกว่าโล ซึ่ง สิ่งที่แน่ใจที่สุดก็คือมันจะมันจะต้องอยู่ตรงนั้น มีฟุตอยู่ footage มันมี footage อยู่นั่นไงอยู่นู่น อ๋อส่วนเพื่อนส่วนเพื่อนบ้านเรา ผมจะหานี่ต่อไป นี่คือเพเพอร์นะสภาพ คือโตแล้ว ขอให้ติดอันนี้เถอะ เพื่อนนะ คอโค ไม่ติดเทรดอะไรเลย นี่ไงเจอแล้วอันนึง ใช่ปะอ่าใช่ สาม สามโลเอง มาหาอื่นก่อน นี่คือเจ้ามันนี่ยังไม่ได้ขาย เก็บไว้ก่อน ค่อยไปขาย คือเหตุการณ์ที่ผมเจอเนี่ย คือเจอกันเยอะมากนะ เจอเยอะไม่รู้จะเยอะไปไหนอะ คือผมจะไปอวดเพื่อนว่า โห เจอเหตุการณ์แบบโคตรสนุกอะ คือแบบว่าได้เต้นด้วย ได้เต้นเพื่อความบันเทิงด้วยอะไรเนี่ย ต้องโดดยังไงอะ เออ นี่ไงได้ แล้วค่อยๆลำ ค่อยๆไล่ดู ต้องหันหัวอย่างนี้ดู มันมีเจ้าดิสโก้อยู่ตรงนู้นอะ บอกเลยว่าเห็นต้นใหญ่ๆอย่างนี้คือเก็บ เก็บยังไงก็เก็บไม่ไหวหรอก คือ ปีนขึ้นมาเนี่ย ปีนขึ้นมาเยอะนะ ปีนขึ้นมาสูงนะ ขอให้มันเกิดแบบ เกิดอะไรอีกได้เปล่า เกิดเหตุการณ์แบบ แบบโชคดีโชคอะไรหน่อยอะ ไม่ใช่แบบว่าไป ขิงเพื่อน ไอ้ขิงนี่โหย โชคร้ายไปนะ อานิก้าไม่ได้กิฟให้เอง ขาดอีกหน่อย โพลิเนตอีกแล้วเหรอ อ่ะแล้วก็เหลือ ขาดอีก ศูนย์จุดแปดหนึ่ง เราไม่ยอมเสียอะไรอย่างนี้ไปได้ อันนี้คือช็อกนะ เราเราไม่ยอมเสียอะไรอย่างนี้ไปได้หรอก เราจะไปเอาตัวอันอื่น เพราะว่ามันเหลือแค่ เสี้ยววินาทีเดียว มีดิสโก้ด้วย ผมบอกไว้ก่อนนะ ดิสโก้คือเต้น มันมีฮันนี่เฟสด้วยเหรอ หรือว่าไอ้มันเป็นเจ้าฟ้าผ่า เราเก็บไปเรื่อยๆเผื่อจะเจอ อันที่เป็น โพลิเนตอันเล็กๆ พวกนี้ไม่โดนมั่งเลยเหรอ ไม่โดนเลย นี่ไงเจอแล้ว แต่ว่าจะจะไอ้นี่เปล่า โพลิเนต โพลิเนต โอ้โห นิดเดียว โห หาต่อดีกว่า โอ้ย ตกใจ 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 โอ้ โห ตกใจ พระเจ้า มาอีกแล้ว โอ้ย นิดเดียว อันนี้คือโพลิเนตกับช็อค ยังไงดี อันนี้กัน โพลิเนตช็อค โพลิเนตช็อค โอ้ ปล่อยให้มันในนี้ไปนะ ไม่เป็นไร แล้วก็ขาย Pollinate ช็อกแอปเปิล เออเนี่ยปั่นรอปั่น แล้วก็เอาอีกสามสิบเป็นสามสิบโอเค เรียบ ขอให้พระเจ้าเป็นตัวจริงนะ ฝ่าลงมาตรงนู้นหน่อยเถอะ ฝ่าลงมาตรงต้นไอ้นี่หน่อยเถอะต้นมะพร้าวอะ โอ้โห ปั่นมาเลยจะเสร็จเนี่ย โอเคเนี่ยปั่นเสร็จแล้วปั่นเสร็จแล้วเมื่อกี้ผมไม่ค่อยอยากไอ้นี่เลยไม่ค่อยอยากฟังเพลงที่มัน เป็นเป็นพระเจ้าอะ pollinate อีกแล้วเหรอ ก็จะมี pollinate อันนี้ อันนี้ก็จะมีพอ honey wheat อันนี้แอปเปิล แอปเปิลไอดีใช่ปะ ไม่เป็นไร sugar นี่ขายได้เอ้ย sugar นี่ราคาเท่าไหร่อะอยากผมอยากรู้ ผมอยากรู้จัง sugar นี่ราคาเท่าไหร่ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะพอมาได้เบรมาใหม่ปุ๊บแล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันขึ้น อย่างนั้นก็ช่วยบอกหน่อยนะว่ามันขายได้เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยว pollinate นี่เก็บไว้ก่อน ไอ้ pollinate นี่เยอะจังเนาะ โห ตอนนี้คือช็อกเต็มอะ ช็อกเต็มสวนอะเขาบอกเลยว่าอวดเพื่อนได้สบาย อวดเพื่อนได้สบายหมื่นล้านแสนล้านจะมีเท่าไหร่อวดเพื่อนได้สบายโอ้โห นี่ก็ช็อก ช็อก ช็อกหมดสติเสียชีวิต <laughs> ผลไม้พวกนี้ช็อกหมดสติเสียชีวิต นะครับ อาข่าวใหม่นะครับมีคุณลุงคนหนึ่งนะครับที่ช็อกหมด หมดสติกลางทางนะครับ แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ บอกเลยนะว่า ขอแสดงความเสียใจนะครับโอ้โห คือ ผู้หมอเนี่ยก็คือช่วยชีวิตไม่ได้เขาไม่ได้นะครับหลอกเล่น <laughs> หลอกเล่นเฉยๆ ขอให้มีอุยอ้ายจบคลิปเถอะ อุยอีอ้าจบคลิปไม่นั้นจบไม่ได้ นี่ช็อก เอ๊ะช็อก ช็อกหมดสติ ช็อกอะไรไม่รู้ ไอ้ไอ้เจ้านี่ อันนี้แคคโคเหรอ อันนี้ต้นถั่วได้ยังอ่ะต้นถั่วยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เอง ถ้าเป็นอันนี้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ไหวแล้วผมว่าไม่ไหว ผมว่าไม่ไหว เออกดมาพอดี ผมว่าไม่ไหว ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ผมว่าไม่ไหว มีไอ้นี่ไหมอ่ะ ไม่มีเลยเออนี่ไง ปืนเกลเล่งฉีดน้ำ ที่มันที่มันมาใหม่เป็นเวลาสิบนาทีที่อยู่ค้างไว้ นี่อันนี้อันนี้ทุกคน สเปดี้ สามสิบครั้งเลย อย่าบอกนะว่าเป็นนี่มานี่ผมว่าไม่ไหวพวกนี้ โตช้าจริงๆ You must be what food ต้องยิงฟุตเหรอ มันเป็นอะไรอะ เป็นอะไรบางอย่างเนี่ยแหละ แพนไอ แพนอาริคีน แพน is already clean เหรอ คืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจอันนี้เลย มันคืออะไร มันเป็นปืนฉีดน้ำหรือว่าปืนอะไรไปฉีดเพื่อนอะไรได้ เคไม่มีอะไรจบคลิปนะ เดี๋ยวค่อย นี่ต่อ ตอนกลางคืน แล้วก็บั๊กด้วยอะไรเนี่ย เคเดี๋ยวเก็บผลผลิต ก่อน เก็บพวกช็อกพวกอะไรเดี๋ยววันจันทร์ไปไปไปโอดเพื่อน เพราะว่าวันพรุ่งพรุ่งนี้หยุดนะ พรุ่งนี้หยุดไม่ได้ไปโรงเรียน พรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ไง ก็รู้อยู่แล้วอะอะไรอะ pollinate เหรอ เฮ้ย pollinate เฮ้ย mushroom pollinate เก็บไปด้วย mushroom pollinate แป๊บนึงนะ pollinate โอเค แล้วก็จะมีต้นพริกอยู่แน่ผมพาทัวร์เลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ก็ ตอนนี้คือ pollinate เต็มอ่ะ อันนี้คือถามราคาก่อนนะ ถามราคาว่าได้เท่าไหร่ ติด pollinate ห้าแสน ไปนี่ก่อนดีกว่า ไปปั่นยี่สิบแปดโลเลยนะ ได้ยี่สิบเลยนะทุกคน ยี่สิบแปดโลเนี่ยผมรู้ รู้ดีกว่าเดิม ปั่นนาน ปั่นไฟนาน อ๋อ ลืมไป ปั่นน่านานเลยนะ ไอ้ fruit pollinate นี่เมื่อไหร่จะเลิกสักทีเนี่ย คืออยู่ได้นานถึงสามสิบนาทีอะบอกเลย ช็อก ช็อกโค โมริสไม่ใช่ ริสอะไรสักอย่างที่มันเป็นมอก มอกโคที่มันเป็นภูเขาไฟที่ผมเจอเจออันนั้นมา เป็นอันนั้นแหละ รู้กันว่าจะได้ยี่สิบหรือสิบ เพราะว่ามันยี่สิบโลไง เขาบอกว่าตู้ละสิบ โหสิบไม่บันเทิง บอกเลยว่าไม่บันเทิงพูดอย่างนี้เลย ไม่บันเทิงค่ะ แป๊บนึง มัสตูมเดี๋ยวนะ มัสตูมขอให้มันในนี้ได้ปะอ่านี่อีกต้นหนึ่ง <laughs> สามห้าโลเลย ขออนุญาตไปลองเทรดราคาดู ว่าเอาขั้นต่ำต่ำกว่ายี่สิบโลดีกว่า นี่ขายไปเลย ตั้งขั้นต่ำยี่สิบโลนะ ยี่สิบกว่าโลเอง ขั้นต่ำยี่สิบกว่าโล นี้จะมีราคาไหม อ๋อหนึ่งล้าน โอเค ขั้นต่ำก่อน ต่ำกว่าสิบก็ยังดีนะ มีแคคตัสเนี่ยหกโล ขาดอีกหน่อยนึง อันนี้คือ pollinate หกจุดเก้าเก้า โล ก็แสดงว่าต่ำกว่าสิบ แต่ขั้นต่ำต่ำกว่ายี่สิบโลได้ แต่ขั้นต่ำถ้าถ้าเกินยี่สิบโลผมขาย ขายหมด แม้ว่าจะเป็นหิน ไม่ใช่ แม้ว่าจะเป็นเห็ด อะไร ไม่ใช่นี่อันนี้ แม้ว่าจะเป็นเห็ด จะเป็นอะไรดี อย่างนั้นก็ขายหมดอะ ทิ้งหมด ขายหมด ผมรอปั่นอันนี้แล้วปิด เครื่องจ็อบ Pollinate โอ้โห Pollinate นี่มาเยอะเหลือเกินสวนเราเนี่ยสวนเรามาเยอะมาก บายสิโอเค แล้วมี เอ๊ะ นาง นางไม่ตอบรับเรา ต้องโหลดหนึ่งที เทรดฮันนี่ มีเลขายของนี่ คืออะไร สิบสองอ่ะนี่นี่อันนี้อันนี้ได้อยู่ มีไข่บีอยู่อยากได้อ่ะ เฮ้ยแฮปโหไม่พอแฮป แฮปฟุตเลยนะ เฮ้ย อันนี้คือ B craft B craft เอาวางไว้นั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะได้อะไร รอบที่แล้วโดนโดนบิดไป ได้ได้ปุ๊บอันนี้ เอ้ย master sprinkler อ๋อ master sprinkler อยู่นู่น นี่คือดูเล่นๆก่อน master sprinkler อยู่นู่น นี่อันไหนนะ อันนี้ master sprinkler อันไหนนะ เกชช็อป มา นี่ไง master sprinkler สองอันเลย ขาย กับกับไอเนี้ย อันนี้คือคือไม่เอาแหละ <laughs> ไม่เอาแหละ คือ มันเอาไว้ฉีดอันที่ถอนไปแล้วปะ คือมันเป็นการฉีดแล้วก็ฟื้นคืนคืนชีพปะ เดี๋ยวลองดูผมจะได้ แป๊บนึงเครื่องมืออยู่นี่ Speedy Food อ๋อ ไม่ได้อะ โอเคเดี๋ยวไป trading อันนั้นแล้วก็ซื้อ ตัวเมล็ดพันธุ์อันนั้นก่อน เดี๋ยวจะ reset อีก อันนี้ถามก่อน ตอนนี้กี่นาทีแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว ไม่ใช่นาย ใส่ก่อน ค่อยถามอีกที ตอนนี้อีเวนต์ pollinate นี่ เหลืออีกสิบเอ็ดนาที โอ้ พอได้อยู่ ซื้อนี้ได้ have food seed ก็ผมไม่ซื้อตั้งแต่แรกอะ แป๊บนึงนะหาก่อน อันไหน อันไหนได้ อันนี้นี่นี่นี่ใช่ปะ อ่า pollinate pollinate apple คือตอนนี้ เลยมาเป็นสามสิบนาทีแล้ว ไม่รู้ว่าจะตัดคลิปหรือเปล่า ถ้าตัดคลิปไม่จบเลยนะ จบจ็อบ ไม่ได้ดูอะไรเลยนะ เหลืออีกเจ็ดโล เอ้ย เหลืออีกสองโลนี่ นี่คือ pollinate โอเค corn pollinate ได้อยู่ สองจุดเจ็ดสองกับสองจุดเจ็ดห้าใช่ปะ เออ นี่ไง ใช่ นี่ไง เออ ได้ไง ได้แล้ว จังหวะนี้ก็รอ ก็ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูก แล้วก็ปิดคลิปจ็อบ ปิดจ็อบ คือ pollinate ไออีเวนต์นี้ คือถ้า ถ้าไอ้นี่ยาวนะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ไอ honey ตรงเนี้ย เป็นร้อย เป็นพันอะ ขอถามหน่อยดิ นี่ไงได้แหละ โอ้โห แล้วมันก็ปัด ปัดหางมันโดนตรงผมด้วยนะ นิสัยไม่ดี ปัดหาง